เอยโย hello guys what's up dude สวัสดีเหล่าผู้ใช้คุณไสยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับผม TONMAI จากช่องต้นไม้สตูดิโอกันอีก เช่นเคยนั่นเองนะครับทุกคนครับ และสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนนะครับมาหาไอเทมพวกนี้กัน แล้วก็มาดูกันว่าแต่ละอันเนี่ยสามารถใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับทุกคน ก็มาเรามาเริ่มกันเลยครับสำหรับไอเทมชิ้นแรกนะครับ Domain Shard อันเนี้ยคืออยากได้กันเยอะมากครับ คือเป็นไอเทมที่หาโคตรยากทุกคน ยากจัดๆ เพราะว่ามันจะต้องเอามาใช้ในการอัพคุณไสยของเราใช่ปะถ้าเราไม่มี Domain Shard นะครับ ก็คือมันจะกางอาณาเขตไม่ได้ใช่ไหมทุกคน ต่อให้กางได้เนี่ยมันก็ไม่สมบูรณ์นะครับ มาดูกันดีกว่าครับทุกคนว่ามันหาได้จากไหนนะครับ มีหลายวิธีครับ วิธีแรกเนี่ยก็คือให้ทุกคนนะครับไปหาตาม map ที่ทุกคนไปทำ quest กันนั่นแหละ ก็คือไอ้ตาม map เนี่ย map มันค่อนข้างกว้างครับ แล้วถ้าใครไม่มีไอ้ game pass แจ้งเตือนเวลามีของสำคัญมันเกิดเนี่ย ผมไม่แนะนำให้ทุกคนไปหานะครับ เพราะว่าอย่างที่บอก map มันกว้างเกินไป แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเราก็ไม่รู้ด้วยนะครับว่ามันเกิดอยู่ตรงไหนเนาะ คือวิ่งหากันตาเหลือกแน่นอน ก็ถ้าใครมี game pass นี้นะครับ ผมแนะนำนะ ให้เอ่อแนะนำให้ไปหา แต่ถ้าใครไม่มี game pass เนี่ยอย่าไปหาเลยครับ เสียเวลามาก คือเอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่าเนาะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นวิธีแรกครับ แล้วก็วิธีที่สองก็คือ หาได้จากร้านค้า Cursed Market ครับ อันเนี้ยมันจะอยู่หน้าล็อบบี้เลยทุกคน ก็อันนี้ผมอยู่ในเอ่อ sandbox นะครับ มันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร ห้องทดลองแล้วกัน เออ ก็ไอตัวเนี้ยมันอยู่หน้าล็อบบี้เลยทุกคน หน้าตาแบบนี้เลยนะ มันชื่อนานามิปะ ก็ให้ทุกคนนะครับ คุยกับมัน ทีเนี้ยมันก็จะให้แลกนี่เห็นไหม ใช้นิ้วสุคุนะห้าสิบอันในการแลก Diamond Shard นะครับ ซึ่งของรางวัลเนี่ยมันก็จะสุ่มไปเรื่อยๆครับทุกคน ก็มันน่าจะหลายชั่วโมงอยู่นะ อืม อันนี้ก็เป็นวิธีที่สองนะทุกคน ซึ่งมันก็ใช้ทรัพยากรเยอะมากอะ แบบเยอะเลยอะ คือของรางวัลที่มันใช้แลกเนี่ยมันก็จะ random อย่างที่ผมบอกครับ แต่มันก็จะมีเวลา cooldown นะ แต่เนี้ยผมอยู่ในเซิร์ฟอันนี้ไง มันเลย cooldown เร็ว แต่ถ้าเป็นเซิร์ฟปกติเนี่ย มันก็ค่อนข้างหลายชั่วโมงเลยนะ กว่ามันจะ cooldown รอบหนึ่งอะ ก็มีเวลาอยู่ครับ อ่ะ อันนี้ก็ได้ครับทุกคน เมื่อกี้เห็นไหม คัมภีร์เขียวแลก Domain Shard ได้ อ่ะ อ่า แมวสีม่วงนะครับ ใช้แลก Domain Shard ได้เหมือนกัน ใช้สิบตัวเนาะ ก็ถ้าใครมีก็อย่าเพิ่งใช้นะครับ เก็บไว้ก่อน เอาไว้แลกอันนี้ก็ได้ อืม มันก็มีหลายอย่างทุกคนที่สามารถแลกได้ครับ แล้วแต่ว่าทุกคนจะสุ่มไปเจออะไรเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นวิธีที่สองครับทุกคน ส่วนวิธีที่สามเนี่ยก็คือหาได้จากกล่องครับ ไม่ว่าจะเป็นกล่องที่ drop จากบอสนะครับทุกคน กล่องที่ drop จาก mission กล่อง daily กล่องอะไรก็แล้วแต่ เพราะว่ากล่องเนี่ยมันเป็น global ครับทุกคน คือมันจะมีโอกาสได้ของในนี้หมดเลยนะ ก็นั่นแหละก็เป็นวิธีที่สามครับ ซึ่งอันเนี้ยสามารถ drop ได้ตั้งแต่แบบเลเวลหนึ่งเลยนะ ถ้าใครโชคดี แต่ต่อให้ drop เร็วเนี่ย ก็ต้องเวลตันก่อนครับทุกคน มันถึงจะใช้ได้ สรุปเลยนะครับ สำหรับ Domain Shard เนี่ยเอาไว้ทำอะไร ก็เอาไว้ปลดล็อกอาณาเขตให้กับไสยเวทครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีสามวิธีครับที่สามารถหาได้ มันจะเกิดตาม map ที่เราไปทำ quest สอง สามารถแลกได้จากร้านค้าแลกเปลี่ยนครับ วิธีที่สามเนี่ยก็คือสามารถหาได้จากกล่อง อ่ะ ประมาณนี้เลยทุกคน ต่อไปนะครับก็จะเป็น Dimensional Maximum Scroll ครับ ก็คือมันจะเหมือนกับ Maximum Scroll เลย แต่มันต่างกันตรงที่อันเนี้ยครับมันได้ฟรี แต่อันเนี้ยเราจะต้องหาเอาเหมือน Domain Shard อ่ะ ทีเนี้ยมันได้ฟรีจากไหนครับ มันจะได้ฟรีจากเวลสามร้อยหกสิบครับ ซึ่งมันเป็น quest ที่เราไปดัน cap level กัน อ่ะ ก็ตั้งแต่ที่เราไปทำแบบเวลหนึ่ง เวลสามสิบ ถ้าเราไม่ทำเวลเราก็ไม่เพิ่ม อ่ะ ก็คือ quest อันนั้นเลยทุกคน อันนี้มันก็ได้ฟรีนะครับ ถ้าถามว่าทำไมมันต้องถึงทำแยกนะครับ ถ้าเขาไม่ทำแยกนะครับ คนก็จะปั๊มรัวๆเลย ก็เขาเลยแยกมาเป็นอันฟรีเลยต่างหาก ส่วนอันนี้ก็หาแบบ Domain Shard ครับ อืม ถ้าถามว่าไอ้ Maximum Scroll เนี่ย ถ้าไม่หาจากเวลสามร้อยหกสิบที่มันแจกฟรีอ่ะ มันมีวิธีไหนอีกครับ ก็คือมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้แทนนะ ทางด้านขวา หาเหมือน Domain Shard ตรงที่หนึ่งเลย สามารถหาได้จากกล่องครับ แล้วก็สอง สามารถหาได้จากร้านค้าแลกเปลี่ยน นี่เห็นไหม ใช้ดอกบัวในการแลกอะไรอย่างนี้ แล้วก็วิธีที่สามครับ ก็คือมันเกิดตาม map เหมือนกันนะทุกคน ก็ไปหากันได้ครับ แต่ก็อย่างที่บอกครับ ไม่มี game pass อย่าไปหาเลย เอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่าเยอะเลยครับ สำหรับของเนี่ยมันก็จะสุ่มไปเรื่อยๆนะ อืม อย่างที่บอกครับทุกคน ก็ลองไปดูกันว่าไอ้ช่วงเวลานั้นเนี่ยมันให้เอาอะไรมาแลกแค่นั้นเลยครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นมือทุกคน ไอ้มืออันเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามัน drop ตาม map หรือเปล่า แต่ที่รู้ๆเนี่ยมันสามารถหาได้จากกล่องครับทุกคน แล้วก็ร้านค้าแลกเปลี่ยนเนี่ยก็เหมือนจะมีด้วยเหมือนกันครับ มือน่าจะมีนะทุกคน อ่านี่ครับทุกคน ได้นะฮะได้ครับแลกได้ ก็เอานิ้วนะครับมาแลกเป็นมือ อ่ะประมาณนี้ ซึ่งมือเนี่ยมีไว้ทำอะไรใช่ไหมครับ คือมือเนี่ยมันมีเอาไว้สุ่ม Awaken ครับทุกคน Awaken เนี่ยมันก็จะเป็นแบบพวกนี้เลยครับ นี่มันจะเป็นพวกแขนที่เป็นลักษณะต่างๆ แล้วมันก็จะมีความสามารถต่างๆด้วยครับ ซึ่งถ้าใครอยากรู้เนี่ยเดี๋ยวผมอาจจะแปะลิงก์เทโลไว้ให้ก็แล้วกันนะทุกคน สามารถไปดูเพิ่มเติมกันได้ครับ เนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้ มีความสามารถด้วย เออ ก็ลองไปดูกันนะ อ่ะนี่ครับคร่าวๆเนี่ยทุกคนมันจะมีพวกมงกุฎอยู่ตามหัว มีอะไรเงี้ย ตอนแรกผมก็สงสัยเนาะเฮ้ยว่ามันคืออะไรเขาเอามาจากไหนกัน นี่มันจะเป็นแขนแบบนี้ แต่มันก็มีไม่เยอะนะมีประมาณ หกอันครับทุกคน อ่านี่เลยครับ โอเค คร่าวๆแล้วกัน เดี๋ยวทุกคนไปดูเอาเอง เวลาเรากดใช้มือนะครับทุกคน คือจะบอกว่าเกมเนี้ยค่อนข้างละเอียดมากๆเลยครับ อย่างเช่นพวกเสื้อผ้าเนี่ย บางคนก็ไม่ชอบใช่ไหม บางคนชอบใส่ชุดของตัวเองมากกว่าอย่างเงี้ยครับ ก็สามารถปิดไปได้ อันนี้ก็เป็นเหมือนกันนะทุกคน ก็คือถ้าเราไม่ชอบรูปร่างหน้าตามันเนี่ย เรามาแค่ passive ก็ได้ครับ หรือบางคนเนี่ยไม่ต้องการ passive เอาแค่หน้าตามันก็ได้นะทุกคน เออ มันก็เป็นอะไรที่แบบว่า โคตรดีเลยนะ เออ คือดีมากอะ คือใส่ใจมาก แล้วก็ถ้าทุกคนนะครับชอบทั้งคู่เนี่ยก็กดอันบนได้เลยครับ passive บวก cosmetic อ่ะ ผมก็จะลองดู นี่มันก็จะกินมือเข้าไปแบบนี้ เราก็จะระเบิด ตึ้ม ตึ้มไหม ไม่ ไม่ตึ้มหรอ <laughs> นี่ทุกคนผมได้เขามาครับ เฮ้ย เจ๋งว่ะ แล้วเอฟเฟกต์มัน เอฟเฟกต์ไฟมันตรงเขาที่ผมใส่อยู่พอดีเลยครับ ที่มันเป็น accessory จากข้างนอกอะ เฮ้ย เจ๋งว่ะ เหมือนจะวิ่งเร็วด้วยนะ เออ รู้สึกว่าวิ่งเร็วขึ้นเยอะเลยครับ เออ ก็ประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็ไอเทมชิ้นต่อไปนะครับ ก็จะเป็น Energy Natural Score ครับ ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่า ก็คือเท่าที่อ่านดูเนี่ย เขาบอก using this score give you a random ก็จะเป็นเหมือน random aura ทุกคน ไม่แน่ใจว่า random สีหรือ random รูปลักษณ์นะครับ ลองกด Z ดูครับ อ่า นี่ทุกคน คือผมเนี่ยลองใช้ไปแล้วนะ ครั้งหนึ่ง แต่ตอนแรกอะทุกคนมันจะเป็นไฟใช่ปะ เป็นไฟเหมือนในอนิเมะอะ อ่ะเดี๋ยวผมลองใช้อีกทีหนึ่งก็แล้วกันครับ ใช้ได้ไหม อ่ะลองกด use ดู ปุ๊บ ทุกคนจำรูปลักษณ์อันนี้เอาไว้นะ อ่ะ โอเค แล้วยังไงต่อครับ มันก็สีเดิม แต่จะต้องรอให้มันหมดแล้วค่อยเปิดใหม่หรือเปล่า อ่า โอเคครับ เปิดใหม่นะ ปั๊บ จริงด้วยทุกคน เออ มันเป็นรูปลักษณ์ครับ ไม่เกี่ยวกับสีนะ เป็นรูปลักษณ์เฉยๆ ซึ่งผมว่าอันแรกที่มันเป็นไฟตอนแรกเลยอ่ะ มันก็สวยอยู่แล้วนะ แล้วก็เมื่อกี้ผมสุ่มไปมันก็ มันก็เท่นะ อันเมื่อกี้ แต่อันนี้รู้สึกมัน มันน่ารักไปหน่อยอ่ะ เฮ้ยแต่มันก็สวยดีครับ อืม อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็อันต่อไปครับ มันจะเป็นนี่เลยทุกคน เป็นคิทแคทโกโจครับ แต่เนี้ยมันเป็นไอเทม tester หาไม่ได้หรอกครับ ไม่ต้องสนใจ อันนี้เฮอัน Relic ก็น่าจะเป็นไอเทมของ tester ด้วยครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรได้ด้วย ก็น่าจะปล่อยผ่านไปครับ ต่อไปก็จะเป็นนิ้วสีดำของซูคุนะใช่ปะไอ้นิ้วสีดำอันนี้นะครับ ก็คือมันสามารถหาได้จาก quest story ครับ ก็คือไอ้ quest ที่ทุกคนไปเล่นแล้วได้ไอ้ maximum score แบบฟรีๆ ไปดัน cap level กันนั่นแหละครับ ซึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรได้นะ แล้วก็จะมีไอเทมอีกสองชิ้นครับ ที่ยังไม่เคยเห็น แล้วก็ไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรได้ด้วย ก็คือนี่เลยครับ ไอที่เอาไว้ขังโกโจ เนี่ยสองอันเลยนะ จะมีสีธรรมดานะครับ แล้วก็สีแดง ซึ่งตัวเกมก็ไม่บอกนะ ว่าเอาไว้ทำอะไร ใครมีข้อมูลเนี่ย ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะทุกคน แล้วก็ต่อไปนะครับจะเป็นนิ้วซูคุนะครับ นิ้วซูคุนะเนี่ยทำอะไรได้ครับ คือตอนนี้เนี่ย คือมันทำได้อย่างเดียวครับ ก็คือเอาไว้แลกเปลี่ยน นี่ทุกคน แล้วก็ เอ่อ ถ้าถามว่าหาได้จากไหนใช่ปะ มันก็หาได้จากกล่องนะครับ แล้วผมก็ไม่แน่ใจด้วยว่ามันเกิดตามแมปหรือเปล่า ใช่ครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ยหาได้จากกล่องแน่นอน ที่สำคัญเนี่ยนิ้วของมันนะครับ ก็สามารถหาได้จากร้านค้าแลกเปลี่ยนด้วยเหมือนกันนะครับ อย่างเช่น อ่ะ อันนี้ไม่มีตัวอย่างครับ บางทีมันก็ให้เอามือมาแลกครับ แลกกลายเป็นนิ้ว บางทีก็เอาแมว เอาอะไรเงี้ย คือของอ่ะ มันจะเทรดสับไปสับมาครับทุกคน อย่างเช่น เนี่ย เอามือไปแลกนิ้ว เอานิ้วไปแลกมือ เอา domain shard ไปแลกนิ้ว เอานิ้วไปแลก domain shard เนี่ยมันจะเทรดวนกันอย่างเงี้ยทุกคน เนี่ยมีอยู่ประมาณ สามสี่ อันครับที่มันเทรดวนกันอะแล้วก็มันจะมีช่วงเวลาที่แบบของถูกมากๆครับ แต่ทุกคนจะต้องหาดีๆอะบางทีมันใช้แบบสามมืออย่างเงี้ยทุกคน สามมือหรือกี่มือไม่รู้อะแลก domain shard ได้หนึ่งอันอะคือถูกมาก ประมาณนี้ครับทุกคนครับสำหรับการหาไอเทมแล้วก็การใช้งานเนาะก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะทุกคน ก็มีแค่นี้แหละ ถ้าทุกคนคิดว่าคลิปเนี้ยมีประโยชน์นะครับ แล้วก็ถ้าทุกคนชอบอ่ะก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อให้กำลังใจผมด้วยก็แล้วกันนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย